หนึ่งหมื่นหนึ่งพันคน
ใช่ใช่สีเขียว มา
มาดิ
ร้อยร้อยนี่เราจะเสียอะไรเสียห้าร้อยอ่ะ
มาดิ
ใช่เลยเสียตามนั้น
เดเดอร์
แล้วถ้าเกิดเราเราไม่มีตังค์นี่กดกดกด
รถพี่มันล้ำล้ำไปปะวะ
ไม่รู้ต้องต้องดูผม
รถผมล้ำสุดเลยในนี้ รถคนอื่นไม่ค่อยล้ำ
นี่ออกตัวก่อนเลยนี่
ปังเฮ้ยไอ้เหี้ยกดชิปค้างไม่ได้แล้ววะ
โอ้โห
ไปยังไงขนาดนั้น
มันกดหมอบได้ปะ
กดชิปพี่กดชิปค้าง
อ๋อ อ๋อพี่กดย้ำๆแม่งอันนี้ว่าแล้วไอ้เหี้ยกูลูกกะลีเลย
เฮ้ยตก ตกเลยเลย
ขับเรื่อยๆดีกว่าแต่ปลอดภัย ขับเรื่อยๆดีกว่าแต่ปลอดภัยก็พอละไอ้เนาะ ใครอยู่ที่หนึ่งเนี่ย
ผมผมอยู่ที่หนึ่ง
เดี๋ยวขับรถเอาอะ มาตอนนี้เราก็แข่งรถกันอยู่นะ
อุ้ยโอ้โหเฉียว
เฮ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกใครอยู่ที่โหลวะ รายงานเนี่ย ใครอยู่ที่โหลใครอยู่ที่โหลรายงานตัวหน่อย
เฮ้ยทำไมรถคว่ำอีกแล้ววะ กดชิปค้างเหรอหมอบ
ใช่กดชิปค้างหมอบ
เอ้า รถตกน้ำป่ะ รถตกน้ำอ่ะท่านผู้ชมเออ ตอนนี้ใครอยู่ที่หนึ่ง
ผมอยู่ที่หนึ่งแล้ว
กด E เพื่ออะไรวะ ใครรู้บ้างกด E เป็นยังไง
เอาเอาละ
อ๋อทำไมช้าเอ้ยอยู่ที่สามป่ะเฮ้ย อยู่ที่สามป่ะท่านผู้ชม
อะไรกันเอออยู่อยู่หลังเราเองอย่างนั้นเหรอ
เทลซ่าอยู่ที่หนึ่งเทลซ่ามันเอาอ่ะ เทลซ่านี่มันเพื่อนพี่ทำไมมันโหดอยู่
อยู่ดีๆเป็นเรือได้ไงวะเนี่ย
มันไม่ได้มันเป็นหลายมันเป็นโหมด
เอาดิเอาดิเทลซ่าเอาอ่ะเทลซ่าแข่งกับเทลซ่าไปก่อนแล้วกัน อืมวันนี้หนึ่งหมื่นห้าพันคนนะสวัสดีหนึ่งหมื่นห้าพันคนนะเกม GTA V เนี่ยก็มาแข่งรถกับน้องๆ เดี๋ยวเราจะมาออกไปทริปกัน เทลเทลซ่าปิดไปเทลซ่าไม่
กด E กด E
กด E เพื่ออะไร
ถ้ามันเป็น
เป็นรถ
เป็นเออโหมดเป็นรถ
เยโดเยสเป็นเครื่องบินแล้วว่ะ แล้วเครื่องบินกูกดไงเนี่ยเครื่องบินพี่เหินลงว่ะ เฮ้ยเครื่องบินเครื่องบินขับไม่เป็น ขับเครื่องบินไงวะ ใครขับเครื่องบินเป็นแนะนำหน่อย
พี่กดกด numpad ห้ากดกด numpad อะ เลขแปดเชิดลงเลขห้าเชิดขึ้น
หาย
หกสี่กับหกเป็นการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวางั้น <laughs> มัน ดับเบิลยู เอ ดีเลยพี่
เอ้า พี่จบแล้วหรือเปล่า โอ้ผมขับเครื่องบินไม่เป็นเลยท่านผู้ชม ผมขับเป็นแต่เฮลิคอปเตอร์ อ๋อ
พี่กด W เร่งด้วยนะเดี๋ยวมันไม่ไป
ไอ้เหี้ยกูเวียนหัว
ไอ้เครื่องบินยังไงเนี่ย
ขับยากขับยาก
<laughs> เอ้ยมันให้ไปทางไหนวะ ทุกคนเฮ้ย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  กูว่าเวียนหัวว่ะ
แล้วมันบินยังไงอ่ะ
อะไรนะ
มันกดบินยังไงเครื่องบินเนี่ย
โอ้เวียนหัว
ก็กด W เพื่อเร่งเครื่องกดเลขแปดเพื่อเชิดลง
โอ้โอ้เวียนเวียนว่ะ ทุกคนเวียนนะ
numpad แปดนะ numpad แปด
ทุกคนเวียนหัวปะขับเครื่องบินเนี่ย
ผมไม่เวียนหัวผมขับบ่อย
แล้วแล้วห้า
เครื่องบิน
แล้วห้านี่หงายหน้าใช่ไหมใช่ไหม
ห้าห้านี่หงายขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเครื่องบินนี่เออเลย <laughs> เจอเครื่องบินไม่เคยเข้าวงอ่ะ
เอ้ยเป็นรถแล้ว
ชิบหายละชิบหายละใครอยู่เอ้ยอยู่ที่หกเลยอ่ะตั้งแต่ขับเครื่องบินอ่ะไอ้ที่กูลูกกะหรี่อีกแล้ว
ทำไม บินกลับหัวอย่างงี้วะเนี่ย
ไอ้แพ้ลูกกะหรี่เฮียลูกกะหรี่
เครื่องบินพอบินกลับหัวแล้วจบเลยว่ะ แม่ง
มึน
งงว่ะ
มึนมันเร็วครับนั้นคันนั้นมันเร็ว
โอ้ยท่านผู้ชมคือผมมาแล้วเราพูดเดี๋ยวจะไปออกคลิปนะขอดีๆนะ
อ้าว
โอ้โหขับเครื่องบินไม่ไหวว่ะท่านผู้ชม แม่งเวียนหัวจัด เออ
พี่พี่ต้องพี่ต้องฝึกขับมา ในถ้าเล่นไฮก็ต้องขับ
ใช่เหรอ
มึนกระนาวอ่ะตอนแรกขับ
<laughs> เออเออ ไอ้เหี้ย
เข้าวงยังไงเนี่ย
รู้ดิท่านผู้ชมเขาแบบจะจะตายอ่ะผมอ่ะเออเออเออ ใครเป็นเรื่องเวียนหัววะ เอ้ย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  ผมสเปคอะไรครับ ไอ ห้า Gen เก้า การ์ดจอ หนึ่งหกหกศูนย์ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ แรม สิบหกกิกครับ แล้วก็ เอ็ม ดอท ทู เอ็ม ดอท ทู ไม่ได้เกี่ยว
เรียบร้อย
คอมประมาณนี้เนี่ย
เฮ้ย
คอม stream ด้วยผมใช้ stream ด้วยนะ ก็เลย
รอบสอง
เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยเจอเจอเครื่องบินไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยจะอ้วก
มึน
มันต้องเอาเมาส์ช่วยได้ปะ
ไม่ต้องอะไรใช้ใช้ numpad นี่ numpad กด
เอ้ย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 โอ้โหท่านผู้ชมผมขับไม่เป็นค่ะเครื่องบิน
นิดนึงก็ได้แล้ว
โอ้
ไอยพี่พี่ต้องพี่ต้องเข้าคอร์สขับเครื่องบินเดี๋ยวผมเวลา
อะไรนะ
พี่ต้องเข้าคอร์สขับเครื่องบินกับผมเวลา
อ๋อมันเลี้ยวในนี้ได้อยู่ดิ
เลี้ยงบนเมาส์ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาเครื่องบินเสกมาให้เราขับ
เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาถึงเรียกไม่ใช่เรียกเครื่องบินนะไม่ใช่เป็นโปรเสกมานะ
ใครก็ตกไปที่ห้าเพราะเครื่องบินเหมือนกันด้วยพวกเองเข้าเส้นชัยกันยัง
ผมยังไม่เข้าเลยผมอยู่ที่หนึ่งอยู่
ผมอยู่ที่หกหนึ่ง
ผมอยู่ที่ห้าเองแต่ผมอยู่ที่โล
กูบินไปไหนของกูวะเนี่ย
โอ้
กูบินไปไหนของกู ผมก็บิน
มันไม่เลี้ยวอ่ะ
พี่ก็บินผมก็บินไปไหนของผมเนี่ยดูดิ
กดกดกดเลขสี่พี่เลขสี่เป็น เลี้ยวซ้ายแบบโค้งซ้ายไปเลยอะ
โอ้โหบินออกไปไหนก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยทำไมมันเลี้ยวไม่ได้วะ ช่วย
วิบัติเลยอะ
ไอ้เหี้ยเจอเครื่องบินตายตายตาย ตายแล้วท่านผู้ชมตายผมเนี่ยจะตายเลยเด้อผมไม่ไหวแล้ว
ตายเพราะเครื่องบิน
เออเออเออโอ้ คนดูคนดูจะปวดหัวแล้วคนเล่นไปวะ
คนดูไม่เท่าไหร่หรอกแต่คนเล่นนะปวดยิ่งนัก
โอ้พี่เอียงพี่เอียงตามหมดแล้วเนี่ยดูดิ
เออเอียงคอแล้วผมว่าทำไมจะ
ที่ว่าเทลซ่ามันขับได้ปะใครอยู่ที่หนึ่ง
ผม
เทลซ่ามันขับเป็นมั้ย
อืม
เออเออพี่พี่จะไปจุดอะไปไม่ได้เลยดูดิ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยสวัสดีอยู่ในเกมอ่า จี ที เอ V ตอนนี้ก็ แข่งขับเครื่องบินกันอยู่เนี่ย <laughs> ผมว่าก็หลุดก็หลุดทะเลไปหลายคนอะเออ หลุดทะเลจัดจุดทะเล
ไอผมมาขับเครื่องบินอีกรอบไปเนี่ย
อะไรนะ
ผมมาขับเครื่องบินอีกรอบไปเนี่ย
ใช่เหรอ
ตามแม่งเลยเริ่มใหม่
ใช่ พี่โค้งนี้มันก็เลี้ยวให้แล้วกดโค้งนี้แล้วก็กดดีไปด้วย
เอ้ยเริ่มเริ่มได้แล้วเริ่มเริ่มชินแล้ว
พี่ขับไปสักพักนึงพี่จะชินเอง
<laughs> ก็หลุดก็หลุดทะเลไปหลายคนอยู่ <laughs> กูขับออกไปเลย ฮาเลยฮาเลยกูขับออกไปเลย
ไอตัว ดับเบิลยู ดี นี่มันเลี้ยวได้หน่อยเดียวเองเนาะ
ใช่ ดับเบิลยู ดี มันมันเลี้ยวได้นิดหน่อยแต่ถ้าเป็นสี่กับสี่ numpad สี่กับหกนี่เลี้ยวโค้งเลย
ไอ้เหี้ยเอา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 
อ๋อ อ๋อ
หรือใครถนัดเมาส์ก็ใช้เมาส์เลย
อ๋อ อ๋อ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 
แต่เมาส์ต้องคลิก
อ๋อ อ๋อเอาแล้วเอาแล้วอ๋อตัวนี้ท่านผู้ชมเลยอยู่ในเกมจี
ยังไง
ที เอ V ตอนนี้อยู่ในโหมด
อ๋อ
เออตอนนี้ได้ละ
โหใครไม่ขับตรงนู้นอ่ะใครไม่ขับตรงนู้นอ่ะ
ตอนนี้ได้ละ
โอ้ยบินลงทะเลเลยว่ะเฮ้ยตายเล้ยว่ะ
เอ ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ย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 จะเป็นรถแล้วจะเป็นรถแล้วจะเป็นรถจะเป็นรถแล้วจะเป็นรถพี่ติดว่ะ
โอ้ยเหี้ยเมาเลย
โอ้โหมา
เมานี่นี่คือนี่คือคนคนอาการของเมาเครื่องบิน
อ่า เตรียมถุงเลยโอ้เตรียมถุงแล้วโอ้โห ได้รถแล้วว่ะ เออมาดิ พี่เป็นรถละเองเป็นรถกันยัง
ผมยังเป็นเครื่องบินรอบสองเลย
เตรียมเตรียมถุงเลยเตรียมถุงเลย ถ้ามีเนี่ยถ้ามีถ้าใครขับเครื่องบินเตรียมถุงเลย ไม่คิดว่า จี ที เอ ภาคนี้จะขับเครื่องบินยากขนาดนี้
โอ้พี่
เคยเล่นแต่ภาคไข่ดำแม่งขับอย่างง่าย
ขับ เอาภาคซีเจภาคแซน
แซนอันเดส ขับอย่างง่ายเจอภาคนี้แทบอ้วก
เฮ้ย โอ้มัน
<laughs> เจอภาคนี้แทบอ้วกอ่ะ ใกล้หมดเวลาแล้วดิ
เอ้ยเดี๋ยวพี่ขับไปพี่จะชินเองแต่แต่พี่ก็ยังมีอาการแบบ เอียงคอตามอยู่นะ
เออใช่ใช่ใช่ โอ้สวัสดีสองหมื่นหนึ่งพันคนด้วยสวัสดี
ผมยังมีเลยอยู่ดีก็เอียงคอตามอ่ะ พี่อยู่หลังพี่อ่ะ
เฮ้ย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 ตกตกวะ ตกวะตกแล้วขึ้นไงวะเนี่ยกด R รีใหม่ปะ
กด F กด F ค้างคือรี
โอ้เอเล่นกี่ปีแล้วลืมแล้ว
หลายปีแล้ว ยืมยืมพี่มาเล่นตลอดเลย
เดี๋ยวเราไปออก
เฮ้ยพี่ผมผมเจอพี่แล้ว
เออใช่เป็นรถ chopper แล้วเออ จะเข้าเส้นชัยยังเนี่ย
ผมเข้าเส้นชัยแล้วข้างหน้า
แล้วคนอื่นเหรอวะคนอื่นอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้
เฮ้ยใครวะ
จะตากรรมแล้วกันนะ
มาดิมาดิ
เฮ้ยใครวะเนี่ยมันแซงไปต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ย
ใครว่าเนี่ยมันแซงไปต่อหน้าต่อตา
ดีมาดิเออมาดิมาแข่งกันอย่างนี้แหละมาตอนนี้เราชินแล้วไง
ไปรถเที่ยอะไรวิ่งอย่างนี้วะเนี่ย
มาดิครับมาดิครับวันนี้หนึ่งหมื่นเก้าพันคนนะอยู่ในเกม จี ที เอ V เนี่ย
ว่า
ผมเกมเกมเกียร์นะเป็นนักแข่งนะผมเป็นนักล่าภารกิจเนี่ยตอนนี้ผมให้น้องน้องชนะไป น้องจะได้มีกำลังใจแบบ
ไปไทยอีกแล้ว
จะเข้าเส้นชัยยัง
ไทยแล้วอ่ะ
ผมเข้าเส้นชัยแล้ว
ทำไมเส้นชัยมันไกลจัง
ไป ไปยังไง
เออ
เยี่ยมมีคนชนะคนที่สองแล้ว
ไปยังไง
วันนี้พี่เสกพี่เสกไปไหนแล้ววะ
พี่เสกไปดึงดาวแล้ว
แม่งฮะ
พิเศษคือใครใคร
คนนั้นไงที่เล่นต้นเกม มาทันนะ
เข้าไม่ทันไฟดับ
พี่เสกแม่งหาแต่เรื่องมาให้
อืม
คอมแม่งแรมก็ไม่มีแม่งก็ฝืนเล่นมาได้กัน
โอ้ยมันเล่นรอบสองแล้วเนี่ยเหมือนเดิมเหรอ
รอบสองแล้ว เดิม
ต้องขับเครื่องบินอีกรอบนึงเหรอ
ขับ
ใช่สองรอบสองรอบ
ชิบหายแล้ว มีใครขับสองรอบยังยัง
ผมแล้วผมขับสองรอบมาแล้ว
หายแล้วแล้วเราไปอยู่ที่หกอยู่เลยวะเนี่ย
เดี๋ยวรอรอรอจบจอคลิปกัน มีกี่คนเนี่ย ใครใครดูยังไงใครเข้าเส้นชัยไปบ้าง
คนเข้าเส้นชัยจะไม่มีรายชื่ออะ
ตอนนี้ยังยังติดอยู่ทุกคนเลย ใช่ปะ
ผมกำลังวันละ
มีกี่คน
มันจะขึ้นแดงๆปะ
มี มีทั้งหมดกี่คนอ่ะผมอยู่ที่หกอ่ะ
ผมอยู่ที่ห้าเลย
เออ เจ็ดเจ็ดคน
ทำไมบางคนติดลบเวลาปะ
เฮ้ยมีคน
รวมใช้เวลาเกินการขับเครื่องบิน
ไอ้เหี้ยเป็นรถมันเป็นเรืออีกแล้ว
หายละ เฮ้ยมารอบรอบนี้ไม่เอาละบทนี้ เดี๋ยวไปฝึกนอกรอบเดี๋ยว มี
ถ้าพี่อยากฝึกเครื่องบินบอกผมนะผมมีเครื่องบินให้ให้ลองเพียบเลย
ได้ได้ พี่ก็อยากมีเครื่องบินเป็นของตัวเองระดับผู้บริหารไม่มีเครื่องบินได้ไง
อ่า
อืม
อืม พี่กด E นะอย่าลืมนะ
โอเคโอเค อันนี้น้องดูพี่เดินไปเลยใช่ไหม
ใช่ดูพี่ไปด้วย
ดูในโทรศัพท์
ดูในมันมีแมปให้ดู
อ๋อนึกว่าดูใน stream
ดีเลย
ใช่จะดีเลยแต่พี่เอียงเอียงจัดเครื่องบินอีกแล้วครับท่านผู้ชมแต่รอบนี้ผมไม่น่าพลาดนะ เพราะว่าผมเริ่มชินแล้ว
ดูอันดับห้าเลยเดี๋ยวโดนอันดับหกแซงเชื่อไหม
เลี้ยวเมาส์เลี้ยวไงวะไม่เห็นเลี้ยวเลย
กดต้องกดคลิกค้างพี่
เออหลุดเลยจะใช้เมาส์เลี้ยวหลุดเลย
ยากอะเรือเมาอ่ะเรือยาก
เอาไอ้เหี้ยวงหายวะ
เออพี่อันนี้แล้วนะนับนับเวลาถอยหลังแล้วนะ
ใช่เหรอเอ้ยแต่วง
ใช่แล้วเวลาถอยหลังอะ
วงวงหายเออตกตกตก
เอา
หาย
ไปปลูกป่าปะการัง
<laughs> เดี๋ยวออกคลิปละ เดี๋ยวรอคลิปคุณเทลได้ยินไหมเนี่ย
เหี้ย
เข้าเส้นชัยแล้วคุณเทล
เฮ้ยเครื่อง บิน
เอ้า
เครื่องบินติดลบทำไงอ่ะ
ดู
คุณเทลคุณเทลเข้าเส้นชัยยัง
เออ หมดเวลา
กูเข้ามาตั้งนานแล้วกูดูมึงอยู่
มึงขับเก่งจังวะมึงซุ่มเล่นมาเหรอเนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยไปชนกำแพงเอ้ย
<laughs> มามาเราไปออกทริปรถกันดีกว่า ออกโหมดออกโหมดไปหน้า
จะได้
ไปหน้าหลักกดไงวะ
กด free mode อะพี่ไอ้ที่มันเป็นรูปแผนที่อะ หรือว่ากด อี เอส ซี ออกได้เลย
ใช่ไหม เยตีนะ